สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาสำรวจอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจในสวนสัตว์เปิด SafariPark กาญจนบุรีครับ ในโซนนี้เป็นพื้นที่ของกวางลูซ่าและกวางดาวครับ แต่สัตว์ตัวแรกที่เราเจอเหมือนจะเป็นนก คือมาจากไหนก่อน นี่ไง เจอแล้ว กวางเป็นสัตว์ที่มีเขาสง่างามมาก แต่เห็นไหมครับว่าพวกมันเข้าใกล้รถแบบไม่กลัวเลย เป็นเพราะพวกมันเรียนรู้ว่ารถของนักท่องเที่ยวคือแหล่งอาหารครับ เราจะเห็นว่ากวางสามารถยื่นคอเข้ามาถึงในรถได้เลยนะ เพื่อขอแครอทและกล้วยที่เราเตรียมมา และนี่น่าจะเป็นบรรยากาศของการเข้ามารุมรอบตัวรถของกวางที่เกิดขึ้นเป็นปกติของที่นี่ครับ นอกจากกวางแล้วยังมีห่านที่เข้ามาขออาหารบนพื้นอีกด้วยนะครับ และนี่คือพี่เบิ้มของโซนนี้เลยครับ พี่อูฐ พวกมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่แต่ก็ชอบกินแครอทไม่แพ้กันเลยนะ ประสบการณ์ให้อาหารสัตว์แบบนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของการมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ